สวัสดีครับ ช่วง Inspire Idol วันนี้นะครับผมจะพาไปคุยกับ คนเล่นเครื่องดนตรีที่ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่สำหรับดนตรีร็อกคือเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะมีแล้วก็คือเครื่องลิ่ม คนเล่นคีย์บอร์ดทั้งหลายทั้งแหล่เท่าที่ทำได้ Inspire Idol นี่จะเคยสัมภาษณ์คุณโอมบอดี้สแลมไปคนเดียวเองสำหรับอีกวงหนึ่งที่มีเปียโนเป็นแกนหลักสำคัญในการทำดนตรีร็อกสำหรับบ้านเรานะครับ ก็คือวง Instinct วันนี้ผมจะพาไปคุยกับคุณปอ Instinct มือเปียโนของวง Instinct ครับ
คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป
ครับแล้วตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับคุณปอ Instinct แล้วนะครับ สวัสดีครับปอ
สวัสดีครับพี่นอครับ
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้ Instinct งานเยอะไหมครับ
ก็มีงานอยู่เรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราเพิ่งจะปล่อยซิงเกิลพิเศษออกไป
เพลง Light
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับกระแสตอบรับเพลง Light ครับ
ตอนนี้บ้านเรานิ่งๆอยู่
จริงเหรอ
จริง หลักๆเนี่ยการโปรโมทเนี่ยมันยังไม่เข้าสู่กระบวนการที่จริงจัง เพราะว่า WEAVER เนี่ยตอนนี้เขาไปเรียนภาษาอยู่ที่อังกฤษ
อ๋อแล้วตอนสื่อสารกันนี่สื่อสารกันแบบไหน
ภาษาคือปาล์มยังพูดญี่ปุ่นได้
อ๋อ
แต่ตัวพวกเขาอ่ะก็ได้อังกฤษบ้าง เราก็ได้อังกฤษ
นิดหน่อยๆก็
แต่ นิดหน่อยแล้วค่ายเขาอ่ะ
เมื่อยมือกันไปเวลาคุย
ก็นิดนึงแต่ก็สนุกดีนะ
<laughs> อ๋อฮะ
สนุกดีนะ มันก็เหมือนกับมันเราโชคดีที่เรามาทำงานดนตรีแหละ มันก็ภาษาดนตรีอ่ะมันก็เป็นอะไรที่จูนกันง่ายอยู่แล้ว
ครับ อืม น้อยคนมากที่จะเริ่มเล่นเครื่องมือที่เป็นเครื่องลิ่มผมใช้คำว่าเครื่องลิ่มคือพวกคีย์บอร์ดเนี่ย
อ่าฮะฮะฮะ
ทำไมถึงเลือกเล่นเครื่องแบบนี้
เอาจริงๆเลยจุดเริ่มเนี่ยมันเริ่มมาจากการที่เลือกไม่ได้ เพราะว่า เพื่อนๆในวงเนี่ยที่เรารวมตัวกันตอนแรกเนี่ย
ครับ
กีตาร์มีแล้ว กลองมีแล้ว เบสมีแล้ว
อืม
นักร้องมีแล้ว
อืม
บังเอิญที่บ้านมันมีคีย์บอร์ดอยู่ตัวหนึ่งตัวเล็กๆ
ของใครครับ
ของพี่ชายครับ
ครับ
เราก็เอาไอ้คีย์บอร์ดตัวนั้นนะยึดมาเลย
อืม
เอามารวมวงกับเพื่อน แล้วเราก็พอเล่นได้บ้าง พอเล่นได้บ้างแต่จริงๆหลักๆที่ผมชอบตีกลอง
อืมครับ นั่นคืออายุประมาณเท่าไหร่ครับ
มหาลัยก็18-19ประมาณนั้นนะครับ
แสดงว่าเริ่มเล่นนี้ค่อนข้างช้าพอสมควรนะฮะ
ช้าช้า
ใช่ไหมครับ
คือมาอยู่ที่หอการค้า ทีนี้หอการค้าเนี่ยก็จะมีชมรมดนตรี
อ๋อ
ก็เนี่ยฮะได้เข้าไปอยู่ในชมรมนี้ โดยการชวนของเพื่อนเพื่อนที่คณะ หลังจากนั้นนะครับ ชีวิตเปลี่ยน
ขอยอม ปล่อยมือของเธอให้ไปเจอรักใหม่
คือผมเนี่ยเป็นคนที่ หาตัวเองไม่เจอคือไม่รู้ว่าชีวิต
อืม
เราต้องการอะไร
อืม
พอมาอยู่ชมรมเนี่ย มันได้เรียนรู้ความเป็นนักดนตรีเนี่ย
อืม
มันมี เรื่องราวต่างๆมีสาระมีการที่เราต้อง เอาตรงเนี้ยมาใช้ดำเนินชีวิตผมโชคดีที่เพื่อนที่แวดล้อมกันอะ
อืม
คือทุกคนเป็นนักดนตรีที่มุ่งมั่นหมดวันหนึ่งเรามีโอกาสได้ไปรวมวง แล้วก็ได้ไปออกงาน
อืม ครับ
สมัยนั้นก็จะเป็นพวก งานแต่งงานมั่ง
อืมอืมอืม
งานปาร์ตี้ปีใหม่เอ้ยไปเป็น
มีงานรับน้องอะไรอย่างงี้มีไหมอาๆๆ
Freshie Night อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อาๆๆ
ทำได้เงินด้วยไง
อืมอันนั้นปัจจัยสำคัญ
ได้เงินด้วย มันได้เงินด้วยแล้วมัน รู้สึกมัน proud มันเราได้แสดงความเป็นตัวเราออกไป
อืม
รู้ตัวหรือเปล่าว่าเธอโชคดี
โอเคปอเล่าให้ผมฟังว่า
ฮะ
เริ่มเล่นคีย์บอร์ดเนี่ยเพราะความไม่ได้ตั้งใจหรอก
อ่าฮะ
เคยคิดไหมว่าอื้อฮือถ้าย้อนกลับไปได้ฉันอาจจะเปลี่ยนไปเล่นเครื่องอื่น
ไม่ผมว่า ถือว่าโชคดีหลายคนบอกว่าเล่นเครื่องดนตรีชิ้นเนี้ยได้เปรียบ
อืม
เรื่องของคอร์ดเรื่องของเมโลดี้ทุกอย่างมันคนเล่นเปียโนมันได้เปรียบเขาว่ากันว่าอย่างนั้นผมก็เริ่มมารู้สึกตอนโตเนี่ย
ใช่ อืม
จริงจริงจริง
เท่าที่เห็นเปียโนอะ range มันกว้างตั้งแต่ เขาไปได้ต่ำกว่าเบส
ใช่
แล้วก็ไปได้สูงมากซึ่งอาจจะเห็นคีตกวีหลายคนก็เลือกเล่นเครื่องมือนี้เพราะว่ามันอาจจะแบบว่า
ครับ ครับ
แต่งแล้วมองเห็นได้เยอะขึ้น
ใช่ครับมันมองเห็นหมดเลย
ครับ
โน้ตทั้งหมด
แล้วได้เริ่มเรียนจริงๆจังๆบ้างไหมครับ
ไม่เคยเลยครับ
ฝึกยังไงครับอันนี้อยากรู้มาก
ก็จะมีพวกวิดีโอที่สอนก็ร้านวิดีโอแถวถนนเพชรบุรี
อืม
ผมจะอาศัยดูจากพวก Guitar Hero เขาจะมีมือคีย์บอร์ดที่
อืม
เจ๋งๆอยู่
อืม
ไอ้พวกโซโล่ไฟแลบทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะมีประมาณนั้นตอนแรกก็ชอบแบบนั้น
อืมอืม
พยายามจะเล่นให้ได้เหมือนเขาตอนนั้นเราก็ว่าเราเล่นเหมือนนะอะพูดตรงๆยอมรับแต่ตอนนี้กลับไปมองตลกตัวเอง
ครับ อืมอืมอืม อาจจะเป็นอารมณ์เห่อด้วยเออได้แล้วล่ะเนี่ยแหละใช่แล้วอืมๆ
ลมเหอะ ใช่เนี่ยอันเนี้ยใช่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
เธอจะรักฉันได้ไหมถ้าเธอยังไม่รักใคร
แล้วเริ่มมาทำวงจริงๆจังๆตอนแรกคือวง Girl
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
เป็นมายังไงถึงมาเป็นวง Girl ได้
วงเกิร์ลนี่ก็ถือว่าเป็นจับพลัดจับผลูอีก มาแบบ มารวมตัวกันโดยไม่ เราไม่ได้เล่นดนตรีมาด้วยกัน
ครับ
ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เริ่มแต่ว่าเป็นการเริ่มวงจากการชวนกันว่าเอ้ยคนนี้ก็เล่นคนนั้นก็เล่นก็
อืม
มารวมวงกันแล้วก็พยายามที่จะทำ
อืม
demo แล้วเสนอค่ายเทปเลยไปหลายที่เหมือนกันนะ
ครับ
กว่าจะตอบรับเนี่ยแล้วก็บางที่เนี่ยเขาไม่ฟังเพลงเลยนะ
อืม
เขาบอกว่าถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เดี๋ยวขอดูรูปถ่ายก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยโทรไปบอกว่าไง
ค่อยว่ากันเออ
จะวันนี้ หรือว่าจะวันไหน จะต้องช้ำเสียใจเท่าไร
อยู่กับ Girls ได้ กี่ปีครับ มีผลงานออกมาเยอะไหม
เกิร์ลนี่3ชุดประมาณ7-8 ปีประมาณนั้น
แล้วทำไมถึงเลิกไปวง Girls
ก็มันน่าจะมาถึงจุดที่ อิ่มตัวของแต่ละคนซึ่ง
ครับ
พอเราเริ่มโตขึ้น เนื้องานเราก็เริ่มเข้าใจดนตรีมากขึ้นนะฮะ
อืม
พอเข้าใจดนตรีมากขึ้นก็ มันก็มีแต่ละคนก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น
อืม
ทีนี้ก็เลยคุยกัน ก็จากกันด้วยดีฮะ
ครับ
แล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนซีกันอยู่